ครับผมแมงทับภูชาแนลนะครับป้าซอมาแจ้งอะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ยใบอะไรก็ไม่รู้
อืม
ครับ ของพี่แดงนะฮะ
ไปแล้วครับประสอบ
ใบอะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ
อ้าว
แดงแดงๆแล้วก็อันนี้ก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อ้าว
อ๋
คืออะไรอ่ะ
อะไรมาส่งนะครับป้าโซรับ
อ
เนี่ย
ไว้นะครับ
อะไรก็ไม่รู้อ่านเอา
มีประกำนะครับ
อันนี้พินนะครับ
เอง
ประกำ
เนาะ
อันเนี่ยอะไร
ฮะ
อ่า
อ่ะ
นะ
ซองขาวเหรอ
ต้องอะไรไม่รู้
ทองขาวนะ FC อ้าว
ซองขาวซองขาว
อ่า
มาก็ไม่มีประโยชน์
อ่าฮะ
ทำไมอ่ะ
อะไรครับพี่
อืม
ฮะ
ซองขาวซองขาว
คืออะไรที่ได้มาเนี่ย
น่าจะพินนะแต่ว่า
พินนะฮะ
เอาได้พินแล้วเหรอพี่
พินแล้วฮะพี่โอ้
ไม่รู้มันใช่หรือเปล่า
ใช่ไหมนั่นน่ะ
ใช่ละพินนะฮะ
โอ้พินฮะ พี่แดงได้พินแล้วนะฮะ
พี่ไม่ดีใจบ้างเหรอ
นะ ใช่เลย
มาเอามาจ้ะ
อืม
เฉยๆนะ
เอาไปทิ้ง เออเอาไปเอา
อืมประสอบบอกมาถึง
พี่ดาวต้องตื่นเต้นหน่อยครับทำหน้าตื่นเต้นหน่อยครับ
อ่า
ก็เหรียญมันยังไม่ได้เราอะอะไร
อ่าฮะ อ่าเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้นะฮะเนาะ
มันไม่ใช่ พินมาแล้วครับพี่แดงได้พินมาแล้วนะฮะ
อ่านะครับกรอกนะ
ไหนก็เขียนว่ายังไงอ่ะ
เอาถึงวันนี้แหละพี่พระซอ
ครับผมอืม
หืม
ถึงวันนี้แหละพินเนี่ย
อืมนะฮะ
ตะกี้นี่เอง
อืม
นายมานะจันสุกนะครับเจ็ดสิบหกหมู่สองนะฮะอ่าตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
อ่ะประสอบไปไหนอย่าเพิ่งไป
นายมานะจันทร์สุขเนาะ
สี่เก้าหนึ่งสี่ศูนย์นะครับ ไทยแลนด์นะฮะเนาะ
ยังไม่ได้สวัสดี สวัสดีประสอบ
อ่า
โอ้สวัสดีนะ
สวัสดีครับ
จ้า
อ่า
สวัสดีจ้า ก็อยากจะไปแล้วเนาะเห็นแต่หนุ่มๆ
อืม
ผมเห็นแล้ว ผมก็เฉยๆเลยว่า
อ๋อ
เนอะอ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะ
พอจอดีใจแทนเนาะฮะเนาะใช่เนาะ
ความดีใจมันไม่เท่าไหร่เพราะ
อ๋อ
อ้าว
อะไรอ่ะ
ทำไมอะพี่
ทำไมอ่ะ ทำไมเป็น
ก็มันเหรียญไม่กี่เหรียญ
อ๋อเรียนยังไม่ถึงเกณฑ์ที่จะได้ตังค์
มันก็ไม่ได้ อืมมันก็
โอ
พี่แดงก็เลย
ทำเอาได้มาก็มันก็เลย
้
ทำหน้าเฉย
เออ ถ้าดูว่าสามพันเหรียญใช่ไหมโอ้ มันโอเคโอ้โอ้
ก็ขอให้ได้มา ของตาตั้มได้นี่
เหรอสามเดือน
อะไร
อันนี้เร็วนะ
อืม
ประมาณไม่ถึงเดือนนะ
ไม่ของไม่พูดถึงของตาตั้มนะได้สาม
เหรอ
อ๋อ ได้สามนิ้ว
อืม
สามนิ้ว
ไปสามนิ้ว
มาแล้วเงินขนาด
อ๋อ ได้สามนิ้วของช่างตั้มเนาะ
อ๋อ
ไม่ได้ได้หรอกอืมของผมอีกนานอีกไกล
อือฮึ
ๆอีกนานใช่ไหมฮะ
อีกไกลเลย
ก็รีบทำเข้าไป
รีบทำไป
อืม
ครับ รีบทำนะฮะ
อืม
รีบทำรีบลงคลิป
รีบทำ
รีบ
ทำ
นะฮะ
ไลฟ์นะฮะ
อืม
อือหือโอเคก็
อ่านะครับผม
วันซอร้องมาแต่ไกลเลยนะครับ
ปสอร้องมาแต่ไกลแล้วครับแปดนาทีนะปสอ
เพราะว่า พินมาแล้วช่างอ่า
แปดนาที
เฮ้ยไป
พี่แดงได้พินแล้วแล้วพี่แดงโชว์พินหน่อย
ปวดท้อง
เหลืออีกเจ็ดนาที
โอ้ย ไม่ได้แล้วปวดท้อง
<laughs> ปสอไปแล้ว
หนึ่ง
ไปนะฮะครับนะฮะ
เออโชว์
อันนี้ก็
พินเหรอ
เอ่อดีใจกับพี่แดงด้วยนะฮะเนาะ
เอาเอาเอา เออ
อ่านะครับพินมาแล้วนะฮะ
อันหนึ่งอ่ะพี่พี่แดงพี่แดงอยู่เฉยๆสิ
ฮะเอ้า
FC อ่า
หนึ
พินไง่
ง
ไม่ให้
อ่า
สอง
ผมดีดนะให้ผมทำอะไรอ่ะ
อ่า อ่าฮะ
หืม
หนึ่งสอง
อ่า
โอเคเอาใครจะเก็บลูกก็เก็บได้นะ
อืม
นะ
ฮะ
อ่านะครับอ่าพี่
ไม่ให้ผมดีดละ
ได้พินแล้วเนาะ
แดงเปิดดูรหัสข้างในได้ไหม
เอาเอาเปิดทำไมมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ
เอานะฮะ
มันก็เอาไว้ใส่เฉยๆนี่แหละเออ
นะฮะ อ่า
สรุปได้พินมาแล้วก็
ได้พินนะฮะเนาะ
ถือว่า
เออนะฮะ
ผ่านผ่านผ่าน
ประสบความสำเร็จอีกขั้น
ใช่เนาะ
ประสบความสำเร็จอีกขั้น
อ่าฮะ
ครับผมนะฮะ
เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัวแล้ว
อ่าฮะ
เต็มตัวแล้ว
ส่วนจะได้เงินเข้าเมื่อไหร่ก็ไว้ว่ากันต่อไป
นะ ไม่ใช่นะฮะเนาะ
อืม
อืม แต่ประการแรกเราก็ดีใจนะฮะที่ได้พิน
อืม
ดีใจ
แล้วนะครับ
ได้พินแล้วเนาะ
ดีใจกับพี่แดงนะฮะเนาะอ่า
อืม ผมไม่ได้เป่าแคนแล้วตอนเนี้ย
อ่าทำไมอ่ะ
อืมได้พินมาดีดด้วยครับ
อ๋อ พี่อ่าพี่แดงได้กี่
นี่เป่าแคน
sub แล้ว
หืม
ได้พินแล้วครับทุกคนอ่ะดีใจกับพี่แดงเนาะ
ซับหน่อย
กี่ sub แล้ว คนติดตาม
เอาแล้วใบเมื่อกี้ใบอะไรข่าวร้ายข่าวร้ายคืออะไร
ยังไม่ถึงสี่พันอ่ะ
อ่ะ
อ่า
ดันให้หน่อยนะครับ อย่าลืมช่องแดงชาแนลเนาะ
อ่าฮะเนาะ
เออ
นี่ใบอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยให้พี่เสือเนี่ยดันให้นะพี่เสือ
ใบประกัน ใบเสียตังค์อ่ะ
อ๋อ ให้ต่อประกันรถยนต์
ดันให้พี่แดงหน่อย
ใช่ ผมดูแล้ว
นาย มานะนะครับ
อืม
มานะจันสุขเนาะ
อ่าฮะ
ต่อประกันรถยนต์เห็นไหมเสียตังค์แน่
อ่าฮะ
จะชื่อมานะนะครับทุกคน
อืม อืม
ๆคนมานา
นั่นนะขยันนะฮะเนาะ
มานะกับมานาเหรอ
อ่า
อืม
อืมจะชื่อมานะจริงๆครับ
คล้ายๆกันนะฮะเนาะ FC
เป็นใบต่อประกันแล้วก็ได้พินมาแล้ว
ชื่อนะฮะ
อันนี้คือบรรยากาศล่าสุดค่ำคืนนี้ครับ
ใช่นะ อ่าฮะ
ขอบคุณสำหรับ
ค่ำคืนนี้นะ
เอาให้แปดนาที
คุณโบนะคุณสมคิดนะ
แปดนาทีเลยพี่มานะ
เอาสามพอ
ครับนะคุณ
โอ้ยผมหนึ่งสามสี่นาทีเองนะ
ยายสมรนะครับเนาะ
เหมือนกัน
อืม
อ่าฮะเนาะ
ยายสมรก็
ผมเอาแปดแล้วผมนะพี่แดงก็ดีใจนะฮะขนาดกินข้าวยังไม่ลงนะ
คุณยายกินข้าวด้วยกันนะคุณยายนะอืม
ผมเอาพูดอย่างนี้เลยนะฮะ
อือหือคุณบางกล้องผมแล้วน่ะ
เอาเหรอ
โอ้โห คุณบางผมเลยอะ
อ่ะท่านที่ดูอยู่นะครับ
ดีใจกับพี่แดงครับ ได้พินแล้วเนาะ
ขอโทษนะฮะเนาะ
อย่าลืมกดไลค์ดูโฆษณาให้เสือพา
อืม
โอ้ยขอโทษเด้อ
ไปด้วยนะครับนะตอนนี้เสือพา
FC เด้อครับมา
คุณปลาหมึกนะคืนนี้ใครเป็นเจ้า
ไปนะก็ตับตกแตกนะฮะต้องรีบหาเงิน
นะฮะ
ภาพนะอ๋อ
ไปซ่อมนะสามพันห้านะ
พี่แดงก็ อารมณ์ดีกินข้าวอร่อยนะฮะ ได้พินมานะครับผม
มา ได้พี่มา
ทานข้าวกับอะไรหลายอย่างครับนะ
ดีใจมากๆนะฮะเนาะ
อือหือ
ขนาดกินข้าวนะครับผม
นะต้มไก่บ้านนะ ปลาทูนะ
ยังล้นจานกินหมดนะครับ อิ่มอกอิ่มใจนะฮะเนาะวันนี้
อืม นะ มันใช่หรือเปล่าวะ
บุญสมจะเข้าทุกช่อง
จริงนะฮะเนาะ FC
คุณปราณ
แล้วนะ
อ่า
ีนะครับนะ
ที่มานาสปป
อ่า
คุณดานะครับเอ่อ
ลาวครับผม
เป็นยังไงเป็นยังไงนะท้า
ห้าหกเก้าเอหก
คุณนารี
แบบบอกมาเลยนะฮะ
ห้าเก้านะครับ
สวัสดีพี่แดงคนที่ชอบเอารูปคนสนุก
ได้พินแล้วได้พินแล้วดีใจมากๆนะพี่แดงนะฮะเนาะ
คุณอะไรนะ คุณ
เจอตัวจริงๆนะหน้าตาจะเป็นอย่างไรเนาะ
อ่า ทำตัวไม่ถูกแล้วตอนนี้พี่แดงจะกินอะไร
ส่วนมากนะครับ
อืม
ก็
ส่วนมากไม่
เขิน
เขินหมดนะฮะ ได้พินมาแล้วด้วยความ
ไม่น่า
ใจเหรอ
ไม่เคยเจอของจริง
ดีใจนะ FC
อ๋อ
มาหลายต่อหลาย
โอ้โหกินข้าวอย่างอร่อยอร่อยนะ FC
ไม่น่าดูสักคนเลย
อืมคุณหิวมากกว่า
อ่า ฮะ
อืมหิว
ใช้ท่อ PVC
หิวนะฮะเนาะไม่ใช่แล้วครับ ดีใจด้วยพินมานะฮะเนาะพี่แดง
เนี่ย
ตับ
นะฮะอ่า
หรอ
อืมนะครับ
โจรสลัดนะ คุณอนง
ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่แดงด้วยนะฮะ
คุณอนงนะ
อ๋อ FC บอกว่าตบมือรัวๆเยี่ยมนะฮะเนาะ
หลงคนง่ายจัง ผมยังไงก็คุยกันจนจบ
พี่แดง
อ่า
ความผูกพันนะ
ทำช่องมานานเท่าไหร่
อ่า
หืม
ทำช่องมานานเท่าไหร่ตั้งแต่ทำมาเนี่ยกี่
นะพุทธเด้
อืม
เดือนแล้ว
อมานะ
กี่เดือนแล้วครับ
ครับผม คุณจัน
สามเดือนได้มั้ง
สามเดือน
นา
โอ้ก็ถือว่าเร็วนะ
ใคร
เร็วเร็ว
จะไปกับลุงนะ
ถือว่าเร็วนะฮะสาม
ผมนะ
ก็คง
เดือนนะครับ
ผมนะสี่เดือนนะครับผม
เร็วเหรอ
ที่อยู่ใกล้ๆอะไรที่ไปกับลุงไปกันมากับลุงบ่อยๆ
อืม
นะฮะ
แหละนะครับก็คงไปด้วยกัน
นะฮะเหลืออีกสามนาที
แต่ว่าซับน้อยมากเลย
คุณปาน
ซับไม่ค่อยขึ้น
คุณประวุฒินะครับ
พี่แดงเหลืออีกสามนาที เอาให้ให้สาม
ดีใจด้วยพี่แดง
อืม
แปดนาที
คุณเอ่อลุยสุด
ยังไงก็ช่วยแดเอยดัน
อ่า
รอสตอรี่นะครับ
ช่วยแดงชาแนลเลยนะครับนะ
นะครับผมอ่า
อืม
คุณนาล่ะยังโสดไหมนะครับ
ให้ถึงสี่พันเนี่ยเอาง่ายๆ
ครับผม
อ๋อ
หวังนะ
นะฮะ
แดงชาแนล
ตอนนี้ อืมแดงชาแนลเนาะ
แดงชาแนลนะครับผมนะฮะ
ครับ
อืม
มีครอบครัวแล้วครับ แต่ว่าก็
อืม
FC ที่ดูไลฟ์สดนะฮะฝาก
อ่าฮะ
อืม
กระโดดไปกดติดตามให้กับพี่แดงด้วยนะครับผมนะฮะ
อ่าฮะ
ได้ยินหมดแล้ว
แดงชาแนลนะครับ
แดงชาแนลนะ
อ่าครับ
แดงชาแนลนะฮะ
ครับเนาะ
คุณมณี
อืม
อืม
การปัสซอรู้โลกรู้
นะครับเนาะ ในอนาคตพี่แดงก็จะได้อ่า
โอ้นะครับนะสโลแกนนี้นะ
ตรงนี้นะครับรายได้จากตรงนี้นะฮะ
พี่แดงตั้งให้เลย
ตรงนี้เนาะ
เนาะ ตอนนี้อ่าเป็นยูทูบ
ตอนนี้ยัง
น้องต้นรวง
เบอร์เต็มตัวแล้วนะฮะ ได้พินมาแล้วนะฮะ
ครับ
ได้ผิดมา
เนาะ
ผมไม่ต้องเป่าแคนแล้ว
พาไปเสียพาไปอ๋
พี่แดงดีใจสุดๆแล้วความรู้สึก
เนี่ย
คุณสวัสดีพี่มานาชวนวังนั่นมาครับ
ของพี่แดงตอนนี้บอกแทนได้เลยว่า
ครับ
ดีใจสุดๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะลงคลิปนางอีกคน
ดีใจ
อ่า
นะฮะ
ดีใจไปครึ่งหนึ่ง
ใช่นะฮะ อีกครึ่งหนึ่งก็
นะ
คุณลาคำคุณ
อ่าสร้าง อันนั้นแหละรายได้ใช่
นุ้ยสตอรี่
สร้างรายได้
ไหมพี่นะฮะ
ครับ
ต่อไป
แต่พูด
เก็บเหรียญต่อไป
เก็บเหรียญต่อไป
เก็บเหรียญต่อไปนะฮะอ่า
เดี๋ยวลงเสียงนาง
ก็อย่าลืมเข้าไปช่วยดูคลิปนะฮะไลฟ์สด
ย้อนกลับไป ย้อนกลับไป
ใช่นะครับ
ให้พี่แดงด้วย
ที่
อืมนะฮะ
ที่เขาเขาบอกเบอร์อะเนาะ
เยอะก็ยังกินไข่ต้มกับปลาทูปลาทูย่างอยู่เลยนะนั่นเนาะ
ย้อนกลับไปปุ๊บก็จะมี คือไลฟ์สดสามารถ
อ่านะครับ
ก็ดูเอาแล้วกันเนาะ
ย้อนย้อนกลับได้
อ่า
ถ้าฟังไม่ทันเนี่ยก็ก็ย้อนกลับไปฟัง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 
อืม
วันนี้พรุ่งนี้พี่แดงจะเอ
ฟังได้นะฮะ ตอนที่ทัพภูบอกเบอร์
อืม
่อ
ศูนย์เก้าสองอะไรสักอย่างเนี่ย
เลี้ยงอะไร
เลี้ยงอะไรนะฮะ
เบียร์กับคุณแดง
ตะพู ตะพูวันนี้ไปได้ตังค์ไหมอ่ะ
พระนะคุณวัชรี
ผมถามจริงๆ
ฮะ
อ้าวเข้า
ตังค์
ใครลงคลิป
ตัวแล้วอ้าวเข้าตัวแล้วนะฮะทัพ
เข้าตัวแล้วเข้าตัวแล้ว
ผมถาม
ภูนะครับ
นะ
ก่อน
โอ้ผมยังไม่ลง
เนาะ
ผมยังไม่ลงคลิปเลยฮะ
วันนี้นะฮะทัพภู
อืม
วันนี้นะครับผม
ได้รับ รายได้ YouTube เดือนแรกนะฮะ
นะฮะ
ได้
อ่า มากินข้าวเร็ว อ่า
อ้าว
แล้วค่อนข้างจะเยอะด้วยนะ
อ่า
ใครเนี่ยจำไม่ได้เนี่ย
อ่า อืม
อ้าว ไม่เห็นสวัสดีลุงเสือเลย
ฮะ
เอ็นดูทัพภูด้วยนะครับพี่
อืม อืมตกใจ
อ่า
มานาคุณโจ
งง งง
คุณโล่งๆนะครับ
พี่แดงอร่อยนะฮะดีอ่าดีใจมาก
มีการบอกลุงเสือแต่ไม่สวัสดี
ๆ นะ ที่ได้รับพินวันนี้นะครับ FC
ได้ดู TikTok ให้ลุงเสือหรือยัง
อ่า
ดู TikTok ให้แล้วอืมดีมาก
สาวหลงทางเนาะ
ดูให้พี่ยัง
ย้อนกลับไปก็จะเป็นคือ
ฮะ รู้จักช่องพี่ไหม
ไลฟ์สดสามารถย้อนเริ่มต้น
TikTok น่ะ
ถ้า
ตืด
TikTok
เราฟังไม่ทันก็คือย้อนกลับไปฟังอีกทีได้นะครับ
ตืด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  ตืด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 เนี่ย ชื่อช่องนะจริง
เจ๊อ้วนนะครับด้านด้านด้านนะกดไลค์กดแชร์ให้พี่แดง
อ่านะครับ
หิวไหม
ด้วยนะครับ
หิวไหมอ่า
หิวข้าว
ย้อนกลับไปฟังได้
FC ลุงคิดนะครับ
มาครับตูมตามมามาต้ม
อ้าวรุมตามกินข้าว
ปากแอนแมง
ไก่ ต้มไก่
เออย้อนกลับไปฟังได้ใครลงคลิป
อืม
อ่ามามากินข้าวนะครับผม
ก็คือจอด จอดได้ก่อน
เตางอย
นะ
เจ้าไง
ว่าจะชวนกินหมูกระทะ
เอ้า
โอ้อยากกินพอดีเลย
คุณได้รางวัลเนี่ย
ย้อนกลับไปเลย
อ๋อนี่
รางวัลคุณได้รางวัล
เอ้าผมให้เลยเดี๋ยวจะหาว่าผมผิดกันนะ
ฉลองแสน sub ใช่ไหมเลี้ยงหมูกระทะเหรอฮะ
อ่า
ที่เอาเบอร์ทัพภูให้
ใช่ไม่ใช
คน่ดูมากที่สุด
แมงกะบี้มายัง
น้องสงกรานต์อยู่ไหม
มาแล้ว
หลายล้านหลายล้านวิว
อยู่ไหน แมงกะบี้อยู่ไหน
ไม่ใช
ไม่ถึง
่
อืม
คือแบบวันนั้นอะติดรถลุงมานาไป
อืมอ่า
ครับ
ไปต่างจังหวัดนี่แหละ
ไอ้นี่ ครับ
แล้วยังไม่ได้แบบยังไม่ได้
ไปไหมกินหมูกระทะ
อ่าแมงกะบี้เห็นแมงกะบี้ไหมตอนเนี้ย
ตอบแทนแกค่าน้ำมันแกก็ไม่เอาอะไรอย่างนี้นะ
อ๋อแล้ว ครับ
ฮะ
แกหนูก็เลยบอกว่าลุงมานา
อยู่บ้าน
เหรอ
งั้นถ้าลุงมานา
มีธุระนะ
หิวอาหารแบบ
มีธุระ
มีธุระอ่ะ
อยากกินหมูกระทะหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวหนู
ครับ
นะฮะเนาะ
พาไป
อ๋
อะไรอย่างนี้
อ่านะครับสำหรับคลิป
อ
แล้วตอนหัวแล้วตอนหัวค่ำแกก็
นี้พี่แดงก็
ที่มาดิ
เลยว่า
อ
คุณชวนพี่ไปกินหมู่
แกกินหมู
า
กระทะ
กระทะ
ครับผม
ได้พินแล้วนะฮะ
แพม
เออกินข้าวแล้ววะ
เนาะ
แกอยากจะไปบ้านนา
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับผม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวไปกินด้วย
แกอยากจะไป.
อ่า